สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบนะคะ ของการที่อยู่นี่นะคะมื้อนี้จ้ะ สามีเพิ่นจะพาผู้บ่าวไปกินข้าว ในร้านโอ้ไม่ไรคิดหนักค่ะ ไปเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้เขาจะมีหยังกินกันค่ะ มาช่วงนี้ค่ะ ช่วง <laughs> ยังขับได้อยู่ นอนอยู่นี่รถนอน ช่วงนี้อาจจะเงียบค่ะเข้ามาช่วงเงียบนะคะ อีคานยางใส่พออุ้ม ลมเย็นค่ะบ่มีลมก็คือฮ้อนนะคะ มาเบิ่งยามกลางเว็นค่ะ เวลาภาวนาให้เจอบักเขียบค่ะเฮาก็มา Irish Pub ค่ะ สิ สิเป็นจั่งใดครั้งก่อนมาอาหารบ่แซ่บค่ะ นั่งวิว วิวทะเลอยู่ห่างไกลบ่ไกล ยังบ่ทันได้ สั่งอาหารค่ะ เอาน้ำมาให้ อิ่มน้ำติละบัด อันนี้เป็น แฟนตา แฟนตาเลมอน แฟนตาเลมอนอันนี้แฟนตา orange อาหารบ่ทันมาเอาน้ำมาให้ก็กินน้ำหมดก่อนบัดที่อาหารมาก็บ่กินกันเด้บัดนี้ สั่งพิซซ่าค่ะ อันนี้คือของเด็กนะคะ ให้ชิปส์มานำค่ะ ผู้บ่าว บ่าวทีโอ บ่าวเดนิสผู้บ่าวจอนคือกันค่ะ ไม่น้อย ไม่น้อยได้ตัวนี้ค่ะ ไก่ ไก่เมเนส แห้งแห้งค่ะบ่แซ่บ
I saw, I saw
อาหารเฮากินมื้อนี้ก็คือสี่สิบเจ็ดยูโรสี่สิบเซนต์ค่ะ เอ้า <laughs> อันนี้ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วพาลูกมาเล่นเลยค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปไสค่ะ จะวนเวียนอยู่ในในเมืองค่ะ Danis, are you too big for that ลูก <laughs> สวัสดีครับ อืม beautiful flowers เอาเบิ่งหมู่บ้านสองร้อยยูโรคิดเป็นเงินไทยก็เอ่อสามสามสามหกเจ็ด เจ็ดล้าน ประมาณเจ็ดล้านค่ะ ประมาณเจ็ดกว่าล้านนะคะ อันนี้คือ สถานที่ Joy Golf House นะคะ มามามา play golf นะคะเนาะ อันนี้เป็น ก็สวยงามอยู่ค่ะ อันนี้ก็คือหมู่บ้าน ที่ว่า สองร้อยยูโรนะคะแม่น้อยกับสามีขับรถมาเบิ่งค่ะมาสแวบนะคะเนาะ ว่ามันมันงามสมกับราคาสองร้อยยูโรบ่นะคะ นี่คือบ้าน บ้านหลังละสองร้อยยูโร เจ็ดล้านนะคะ บ้านเจ็ดล้านค่ะ แต่เราไม่แน่ใจว่าจากของนอนนะคะ นี่คือบรรยากาศพามาขี่วิวบ่ไกลจากบ้านแม่น้อยค่ะ นี่ค่ะ นี่บ้านหลังหนึ่งนะคะอันนี้คือบ้านหลังหนึ่งคือเพิ่นมี มีสวนนะคะ มีสวนหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่คือบ้านละเจ็ดล้านค่ะ โอ้บ้านนี้ทำอะไรนี่บ่รู้ ก็ ก็ได้เบิ่งแล้วว่ามันว่าคือบ้านเฮาบ้านเฮาก็ประมาณราคาจักล้านแม่น้อยก็บ่รู้หรอกค่ะสิบล้านได้บ่คะ บ้านเดียวนะคะเนาะบ้านเดียวมีสวนหน่อยหน่อยนึง มีพื้นที่รอบๆบ้านหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ คือกันนะคะบ้านชั้นเดียวค่ะ บ้านชั้นเดียว กลับวนกลับค่ะวนกลับโอ้เวียนหัว เครื่องบินกำลังลงค่ะ มีมี บ่มีสระว่ายน้ำในตัวนะคะถ้าเราจะเอาสระว่ายน้ำลงต้องจ่ายต่างหากค่ะต้องจ่าย ต้องจ่ายอ่า ต้องซื้อสระว่ายน้ำค่ะอันนี้บ้านเพิ่นเฮ็ด อาจจะเป็นเฮ็ดใบเฮ็ดสระว่ายน้ำบ่ไม่แน่บ่แน่ใจนะคะ อันนั้นคือเขาบ้านแม่น้อย คือเขาแม่น้อย แนวลงมาจะเห็นหมู่บ้านนี้นะคะ พอเห็นป้ายเพิ่นก็หมู่บ้านขายนะคะสองสองแสน สองแสนยูโรนะคะ ก็เลยแวะมาเบิ่งค่ะ
You think this is the way out?
I think so, Daddy.
No, this is to the house.
No, the go to the house club.
Clubhouse again.
อืม หลงทางค่ะไปหาทางออกค่ะพี่น้อง
Yeah?
ทางซกซักวอกวอกวนนะคะ อ๋อ ออกมาแล้วค่ะ yeah, straight อ๋อเออ
This is your place.
อันนั้นคือเขาแม่น้อยค่ะ You gone over there. อันนี้คือทางเข้าทางออกของหมู่บ้านค่ะ ให้เบิ่งนะคะ อันนี้คือด้านหน้า ด้านหน้า อันนี้คืออันเก่าค่ะ ก็มี อันเก่ามีมีบ้านร้างนำค่ะ บ้านแบบว่าบ่มีคนอยู่นำนะคะ Think so.
Yeah.
ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการจอดคือกันค่ะ เพราะว่าจอดในบ้านก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าส่วนมากคนจะบ่ค่อยจอดในบ้านเจ้าของนะคะจอดข้างทางแบบนี้ค่ะ บ้านใดที่เห็นวิวทะเลก็จะแพงเป็นพิเศษนะคะ อันนั้นคือกอล์ฟตีกอล์ฟนี่นะคะ อีกหมู่บ้านหนึงค่ะ ถ้าบ้านบ้านหลังใดที่แนมเห็นวิวทะเลก็ราคาก็บ่ได้อยู่ที่สองร้อยยูโรนะคะก็สิแพงขึ้นไปอีกนะคะ ถามว่ามันก็เงียบอยู่นะคะ เบิ่งแล้วคล้ายๆกับหมู่บ้านแถวบ้านเฮานะคะเนาะแต่แถบบ้านเฮาแบบว่าแถบไปทางออกไปทางข้างนอกทะเลบ่คะมันน้อยก็หรืออยู่กรุงเทพมันน้อยก็บ่แน่ใจนะคะ ในเกาะกลาง วงเวียนตอนนี้แม่น้อยกับสามีหาทางออกค่ะพี่น้องเฮ้ย แล้วทำไมหยุดอย่างนี้อ๋อ crossing อืม
Shit, I think that's the way out.
อืม
I think that's the way out.
ปัญหาทางออกค่ะพี่น้องตอน นี้
Over there.
คืออาหาร เย็นของมื้อวันที่ยี่สิบค่ะบ่ได้ไปไสมื้อนี้อยู่บ้าน เป็นหมูนะคะ หมูย่างหมูทอดไร้น้ำมันกับชิปแม่น้อยลืมใหม่ไปหน่อยหนึ่ง มาเด้อค่ะกินข้าวกับผู้บ่าวค่ะอันนี้ของผู้บ่าว